ไปเลยเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เรียบร้อย
จ่องขั้นหนีเสือไปขอขั้นนู้น
สมองอเรียบร้อย ว้า สะใจสะใจไปเลยเต็มปากครับเต็มปาก yes สุดยอดครับนะ สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้อยู่ห้วยสมงนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปหมายใหม่หมายของไตหมอนนะฮะ น้ำลดลงเยอะมาก ไม่ได้มา เป็นเดือนเลยมั้งนะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อน
ออกวันอาทิตย์แรง
สวัสดีครับ <laughs>
ถ่ายลง fishing
นี่ก็ลงทะเบียนรับธงนะครับ นี่ก็ลงทะเบียนนะครับ เสียค่าลงทะเบียนเข้าตก50 บาท ก็ ใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ กลุ่ม กลุ่มสหกรณ์นะครับ ก็ต้องเสีย50 บาทนะ
ค่าธงปล่อยพันธุ์ปลา
เป็นค่าดูแลแล้วก็ เก็บไว้ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยเพิ่มนะครับของทุกปีทุกปี ก็ดีไปอย่างนะก็ มันจะได้มีปลาแบบตกแบบยั่งยืนเนาะ
ได้แล้วมาส่ง ได้แล้วมา
โอเคก็ลงทะเบียนเรียบร้อยเดี๋ยวไปตกปลากัน
ออกมาได้กันนี่ เอาขนาดใส่ด้วย มันหน่อยอยู่ที่ถังนั่น นั่งในนี้ละ
คนนอนรออยู่ข้าง ว่าไม่สดใสเนาะ
โอเคก็ถึงหมายแล้วนะครับ <coughs> อยากบอกวันนี้หมายโหดมาก ข้างหน้านี้ ต่อไม้ล้วนๆ ก็วันนี้ต้องนั่งเฝ้าเบ็ดตลอดเวลานะ <laughs> ปล่อยไม่ได้เลย ก็คือถ้าปลากินแล้ววิ่งออกนี่ ต่ออย่างเดียวให้ดูข้างหน้า ต่อไม้ล้วนๆครับ นี่ทุ่นอยู่นี่ ถ้าปลากินวิ่งออกมีแต่ตอไม้เลย ถือว่าโหดพอสมควร ต้องไว ก็ตีเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งรอ วันนี้ลืมขากล้องอีกเซ็งเลย เดี๋ยวหา ถังหาอะไรตั้ง ตอนนี้ก็รอลุ้นครับ รอเวลา ลงไปอีก <laughs>
ยังนี่ หุ่นไทยหุ่นโอ้
ผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันคุยกับคนใบ้คนใบ้รู้เรื่องด้วย คนบ้าคุยกับคนใบ้ มันคุยกัน ผมก็นั่งฟังแต่แม่งไม่เข้าใจอ่ะมันคุยอะไรกันไม่รู้ เฮ้ยแปลดิ
เอ๊ะ
ไอ้กูบ่ฮู้ว่าคนใดตอนน่ะ
ก็ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง เงียบอิ่มซิม โคตรเงียบเลยฮะ
วันแรกวันแรก
คน แต่คนไม่เงียบ
<laughs> คนก็ยังเฮฮาอยู่ ก็ เมื่อวานเอ้ยลำมันขาด ลงลำไว้ประมาณ2 วันแล้วเจ้าของหมายวันนี้ลำมาเรามา วันนี้มาลำมันขาด <coughs> ก็มาลง แล้วก็นั่งตกกัน แต่คืนนี้ก็ผู้เฒ่าสอนก็นอนเฝ้านะ
3 คืน
2 คืน
คืนนี้ด้วยนับคืนนี้ด้วย
นับคืนนี้ฮะ
3สิ
3เลย
3
สามคืนเอาวันอาทิตย์
ไอ้ยะ โหดแท้
ที่เย็นกลับ
ก็ผู้เฒ่าสอนจะนอนเฝ้า3 คืน น่าจะถ้าเข้าก็น่าจะเข้าพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ฟุกเข้าสักตัว2 ตัวนี่ก็ถือว่าสุดยอดละ
เพิ่งอ่อยเพิ่งอ่อย
เพิ่งอ่อย
เหยื่อขาดไปนาน
เหยื่อมันขาดหลายวันประมาณวัน2 วัน มันกินกระสอบแตกหมดเลย ลำหมดมันก็ไปหากินที่อื่น
รอลุ้น
รอลุ้น
เย็นๆ
นี่ก็บ่ายแล้วจริงๆก็เวลากินมันแล้วถ้ามันเข้ามันก็น่าจะเข้าแล้ว ต้องรอลุ้นถึงเย็นวันนี้
4 โมงเย็น ไปเลยเฮ้ยล่มแล้วล่มแล้วล่มแล้วเร็ว
โอ้ยไม่อยู่
สวนเปล่า
ไม่อยู่อ่ะ
ทุกสองเที่ยวแล้วเว้ย ทุกสองเที่ยวจมเลยวะ
โดดว่ะ ขาดหรือเปล่า
เอามาสามัน ลงไปที
ไม่อยู่มันโดดแล้วมันหลุด
เออ ทำไม กูเอากล่องว่างไว้ห่างๆกูนี่บ่ได้บ่วะ กูย่านกล่องมันโดดนะ
เปิดฟิตยัง
งอเลย
ฟิตตาย โอ้โห
งอเลย
เอาไปจองขั้นหนูเสือเขาขั้นนี้ซื้อ เปลี่ยน รักหน่อย
ตาย เห็นหลังไม้เด้อบัดนี้ ตกสองเที่ยวไปเลยวะ
เรียบร้อยเลย กระตุกปึ๊กปึ๊ก
บอยฝังว่ะ
คันหัวทิ่มลงน้ำเลย แล้วมัน ขึ้นผิวน้ำสะบัดแล้วหลุดเลย เรียบร้อย
จ่องขั้นหนีเสือไปขอขั้นนู้น
สมองอเรียบร้อย โอ้โห
ไปแล้วจ้า
คิดดูมันกินโหดขนาดไหนขนาดวิ่งไวขนาดยิงไม่ยังไม่ทันอีกอะ
จับประหลัดบอก
โหดเกิน สงสัยกินแล้วจะวิ่งเข้าป่าอย่างเดียวอะ เรียบร้อยเลยไม่ทัน วิ่งไวขนาดนี้ยังไม่ทันอีก
นี่เฉย
<laughs> เป็นไงครับเมื่อกี้ <laughs> น่าจะเห็นแล้วนะ
ไม่ทัน เอาไม่ทัน
โคตรโหดโคตรโหด
แม่งบึ้มกระโดด
มันแบบกิน
ไปเลยอ่ะ
ปื๊ดปื๊ดแล้วเบรกไม่ได้เปิดไง
ไม่มีไม้ขวาก็ไม่ตกไม้ตะแหลมเงียบ
พอมันกินแล้วขึ้นผิวน้ำโดดตูมสะบัดหลุดเลย
ไม่มีคน
มันจะวิ่งเข้าป่าอย่างเดียวเลย
นี่แหละผมกลับวันนี้เดี๋ยวตึงเข้ามานอน
โหสุดๆนี่ขนาดแบบ ออกตัวตั้งแต่คันเริ่มกระดิกเลยนะ
ผมไม่ได้เข้าแล้วผมเข้าพฤหัสหน้า
ยังไม่ทันเลยโอ้โห
พฤหัสหน้าไม้ว่างไหมล่ะอยู่ไม้
สุดๆครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูต่อไปตัวต่อไปฮะ
เดี๋ยวเข้าพุธพฤหัสหน้าแหละ เช็คไม้
แว่นแว่นแว่น เอามาเอามา แว่นแว่นเดี๋ยว
มา
รีมาจับกล้องพี่
ที่เขาต่อยเดียว
รีจับกล้องพี่
ไปจับกล้อง
จับกล้องจับกล้อง มา มาไปแล้ว ท่านโอ้3 4ขั้นเลยดีกว่า
ขวาขวา
รุดแล้ว ได้ละ
ไปเถาลงอุ้ยกา กาดำกาดำ
มา ใจง่ายแค่ พันไม่เลย พันไม่แล้ววะ
ตักดิลงไปตัก
เดี๋ยวจะจับไม้ก่อน ถึงไว้ถึงไว้
เออ
เอ้ย ใส่สามเว้ย
ต้องอย่างนี้ วู้ฮู
ใส่สามใส่สาม
้ จับสั้นขึ้นสั้นดำขึ้นมันสิฮักสวิงสิฮักสั้นดำขึ้น
ใส่สามเว้ย
แจ๋ว
เดี๋ยว
เขียวจมูก
มองเหนียวพอดีเลยวะ ใส่ชามใส่ชาม
โอ้ โมเมนต์เข้าหูจมูกแล้วเข้าข้างปาก
ขนาดแข็งขนาดนี้ยังล่มเฮ้ย แข็งขนาดนี้ยังล่มเสยอยู่อะ
ร้อยเลยร้อยเชือก
มา โดนแล้วครับปากกา ไซส์ประมาณ3โล3โลแน่ๆแหละตัวนี้
สามใส่สาม ไม่ขาดไม่ขาด
โดนปุ๊บต้องรีบอัดเข้าเลย ล่ามก่อน
ปลาเลย
โอเคครับ สุดท้ายแล้วหมดเวลาวันนี้ ก็ตามเป้าหมายนะครับวันนี้ เข้าไป2ตัวตามที่คิดไว้นะ ถือว่าสุดยอดแล้วเข้า2ตัววันนี้ ก็ลำมันขาดเนาะ ก็เพิ่งมาลงลำวันนี้แล้วก็ตกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเข้า2ตัว ตัวแรกไม่ได้ตัวเลย กินโหดจัด เดี๋ยว รอชมผลงานผู้เฒ่าสอน3วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วัน2คืนเลยจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับก็ปิดทริปเท่านี้เนาะเดี๋ยวเก็บเป็ดกลับบ้านครับตอนนี้ก็5 โมงเย็น ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช้ไปเด้อ